สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆชาว INDEEM นะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนใหม่นะครับที่เข้ามาในห้องนี้ทุกท่านเลย ผมโอมครับ
แนนนี่ค่ะ
วันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดคุยกันนะครับในการที่เราจะแนะนำบริษัท INDEEM คืออะไร INDEEM คือธุรกิจเกี่ยวกับอะไร แล้วทุกๆท่านเนี่ยสามารถที่จะมีรายได้กับธุรกิจนี้ได้อย่างไรได้บ้าง
ค่ะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่แล้วก็ยังไม่ได้ทราบเลยนะคะ ว่าจริงๆแล้วบริษัท INDEEM เนี่ยเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไง เราต้องเกริ่นก่อนเลยนะคะ ว่าจริงๆแล้วบริษัท INDEEM เนี่ยถือว่าเป็นการรวมตัวจากผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆเลยแล้วก็มีแนวความคิดมีเป้าหมายเดียวกันและเราก็มาอยู่ร่วมกัน
ถูกต้อง บริษัท INDEEM ครับเกิดขึ้นจากแนวความคิดของ 4 คนด้วยกันที่มีความคิดในทิศทางเดียวกันเกี่ยวกับการกระจายรายได้ไม่กระจุกหรือเรียกว่า Social Enterprise นั่นเอง
ว่าแต่ Social Enterprise นี่จริงๆแล้วมันคืออะไรคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่แล้วก็ยังแบบไม่ทราบเรื่องนี้เลย
Social Enterprise ครับคือการกระจายรายได้สู่คนทุกๆคนที่อยู่ในวงจรธุรกิจนั้นๆครับในวันนี้เนี่ยการทำธุรกิจในทุกๆธุรกิจเนี่ยมันจะเริ่มจากผู้ผลิตนะครับไปจนถึงผู้บริโภควันนี้เนี่ยคอนเซปต์ของ Social Enterprise ของเราสามารถที่จะทำให้ทุกๆคนที่อยู่ในวงจรแบบนี้เนี่ยมีรายได้มั่งมีแล้วก็พอเพียงกันทุกๆคนเลยครับ
อ๋อ คือพูดง่ายๆว่าวันนี้คนที่เข้ามาเนี่ยคือสามารถมีรายได้แบบกระจายอย่างทั่วถึงแล้วก็ไม่กระจุกเป็นก้อนใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
สำหรับผู้บริหารนะคะ ที่เมื่อกี้บอกว่ามีผู้บริหาร4ท่านด้วยกันที่มีความเชี่ยวชาญจากด้านต่างๆเนี่ยอยากทราบมากเลยว่ามีใครบ้างคะ
ผู้บริหารท่านแรกนะครับก็คือพี่ก้องอายุน้อยร้อยล้านของเรานั่นเองเราอาจจะคุ้นชื่อคุ้นหูกันบ้างนะครับกับตามรายการต่างๆในทีวีอย่างเช่นอายุน้อยร้อยล้าน
ค่ะ
Best Seller หรือเป็นรายการอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับธุรกิจสตาร์ทอัพหรือ SME ในเมืองไทยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพี่ก้องของเรานี่เองนะครับที่เป็นเบื้องหลังของผู้ประสบความสำเร็จหรือผู้ผลักดันให้กับธุรกิจประเภทนี้หรือธุรกิจใหม่ๆที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยพี่ก้องก็มาดำรงตำแหน่งประธานบริษัทครับเพื่อที่จะช่วยเหลือทำให้บริษัทนี้แล้วก็ธุรกิจของทุกๆท่านเนี่ยเติบโตรวดเร็วตั้งรากฐานที่มั่นคงโดยใช้สื่อหรือความถนัดของพี่ก้องเนี่ยในการที่จะทำให้ธุรกิจของทุกๆท่านหรือบริษัท INDEEM ของเรานี่เองเป็นที่รู้จักมากขึ้นในระยะเวลาอันรวดเร็วครับ
โอ้แค่คนแรกเปิดตัวมานี่ก็ตื่นเต้นแล้วนะคะ สุดยอดมากๆเลยสำหรับคนนี้นะคะ
ต้องครับ
พี่ก้องนั่นเอง แล้วคนต่อไปนี่คือใครคะ
คนต่อไปนะครับก็คือพี่ตรงหรือหม่อมหลวงพอยศครับหม่อมหลวงพอยศท่านนี้เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน finance หรือการเงินนั่นเองวันนี้เนี่ยในการเปิดบริษัทมาไม่ว่าจะเป็นธุรกิจประเภทไหนก็ตามนะครับสิ่งสำคัญก็คือการจัดการทางด้านการเงินหรือการวางแผนทางด้านการเงินนั่นเองครับบริษัทที่เปิดขึ้นมานะครับแล้วประสบปัญหาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ปิดกันไปเกิดขึ้นจากการบริหารการเงินที่ผิดพลาดการวางแผนการเงินที่ไม่ถูกต้องครับทางพี่ตรงหรือหม่อมหลวงพอยศของเรานี่เองนะฮะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการวางแผนการเงินและการจัดการทางด้านการเงินครับอย่างเช่นภาษี cash flow ของบริษัทเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะมั่นใจได้เลยครับว่าบริษัทเนี่ยมีโอกาสน้อยมากๆเลยที่จะมีปัญหาด้านนี้ครับ
ยอดมากค่ะ แล้วคนต่อไปของเรา
ท่านหนึ่งนะครับที่สำคัญม มากๆเลย
อืม
นะครับคือพี่โจ้ครับพี่สมภพปั้นศรีท่านนี้เนี่ยเรียกว่าประสบการณ์ด้านธุรกิจการบริหารงานเนี่ยเรียกว่ามีประสบการณ์สูงมากๆเลยนะครับท่านเคยบริหารบริษัทที่มียอดขายหลัก
อืม
100,000 ล้านบาทต่อปีมาแล้วท่านบริหารในทุกๆด้านเลยนะครับรวมถึงท่านก็มีประสบการณ์ในการบริหารเป็นเบื้องหลังและเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทขายตรงบริษัทเครือข่ายเนี่ยหลายๆบริษัทมากเลยยอดขายแต่ละบริษัทที่ท่านเข้าไปบริหารหรือเป็นที่ปรึกษาเนี่ยไม่ต่ำกว่า500ล้านบาทเลยทีเดียวที่สำคัญท่านนี้มีบทบาทพิเศษครับในการที่จะมา
โอ้ อืม
support หรือสนับสนุนธุรกิจ INDEEM ให้เติบโตไปอย่างรวดเร็วและก็มั่นคงท่านรู้จัก partner ที่เป็นแบรนด์ดังๆในประเทศไทยเยอะแยะมากมายซึ่งแบรนด์เหล่านั้นครับท่านกำลังดิวเพื่อจะให้เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็เข้ามาเป็น partner ของ INDEEM ของเรานั่นเองครับ
คือพูดง่ายๆเลยนะคะว่า partner ของเราท่านนี้นี่นอกจากว่าจะมีประสบการณ์ทางธุรกิจโชกโชนแล้วเนี่ยยังมีเบื้องหลังแล้วก็ connection ที่แน่นมากกับด้านต่างๆด้วยขอพูดถึงผลงานของพี่โจ้ของเราก่อนละกันนะคะที่เมื่อกี้พูดว่าโอ้โหพี่มี
ถูกต้องครับ
connection มากมายใช่ไหมคะเรามีที่ได้ดีลไว้เรียบร้อยแล้วนะเป็น partner ที่ถ้าพูดชื่อมาทุกคนอ๋อแน่นอนก็คือ TV Direct ค่ะวันนี้ก็ได้จอยกับเราเรียบร้อยแล้วนะคะ partner ที่2นะคะก็คืออายุน้อยร้อยล้านนั่นเองนะคะแล้วก็ยังมีข่าวดีด้วยนะคะว่ามีอีกหนึ่ง partner คนสำคัญที่ทุกคนรู้จักแน่นอนนะคะอย่างคุณบุรินทร์นะคะที่วันนี้นะคะก็ให้ดีลพิเศษเพราะว่าคุณบุรินทร์นะคะได้นำเข้ารถยนต์หลากหลายยี่ห้อเลยนะคะให้ดีลพิเศษแก่ชาว INDEEM ค่ะเป็นส่วนลดพิเศษในการที่เราจะเปลี่ยนรถในการจะซื้อรถในอนาคตค่ะอีกหนึ่ง partner นะคะก็คือบริษัท JP Insurance นั่นเองค่ะก็มีแต่ยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะคุณโอมซึ่งในอนาคตเนี่ยก็ยังมีอีกหลากหลายบริษัทหลากหลายแบรนด์นะคะที่เรายังดีลกันต่อไปเดี๋ยวจะมาเปิดตัวให้เห็นกันอีกค่ะส่วน partner คนสุดท้ายนะคะคนนี้ต้องบอกเลยว่าไม่พูดถึงไม่ได้เลยเมื่อกี้เรามีแบบสาขาต่างๆแล้วใช่ไหมคะคนสุดท้ายคือใครคะโอม
คนสุดท้ายคือผมเองนะครับ
<laughs> นี่ผู้บริหารของเรานะคะมันนั่งอยู่ตรงนี้ด้วยเลย
<laughs> ชื่อโอมนะครับประสบการณ์ของผมเนี่ยก็คือบริหารหลังบ้านของบริษัทที่เป็นบริษัทเครือข่ายเนี่ยมาหลายบริษัทนะครับแต่ละบริษัทเนี่ยก็มียอดขายไม่ต่ำกว่าพันล้านที่ผมทำกันมา
อืม อืม
ที่สำคัญส่วนตัวของผมก็เคยอยู่ในบทบาทของนักธุรกิจมาก่อนหรือเป็นสมาชิกของขายตรงมาก่อนเรียกได้ว่าผมอยู่ใน2บทบาทเลยเป็นทั้งสมาชิกและเป็นผู้บริหารเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยประสบการณ์15ปีในธุรกิจเครือข่ายของผมเนี่ยผมสามารถสนับสนุนทุกๆท่านให้เติบโตไปได้อย่างมั่นคงแน่นอนครับ
ค่ะ ฟังแบบนี้เราก็อุ่นใจเนาะฟังแล้วก็ใจชื้นนะคะวันนี้เราเห็นอนาคตของเรานะคะว่าสดใสแน่นอนค่ะวันนี้เรามี partner หรือว่าหุ้นส่วนทั้ง4คนนะคะที่เปิดทางให้เราทุกทิศทางเลยนะคะ สิ่งที่หลายๆคนนะคะโดยเฉพาะคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่สงสัยจังเลยว่าแล้วทำไมบริษัท INDEEM ถึงตั้งใจเปิดตัวโดยใช้ระบบ Network Marketing หรือว่าเปิดตัวเป็นบริษัทเครือข่ายนั่นเองสำหรับข้อดีนะคะของการทำการตลาดแบบธุรกิจเครือข่ายนะคะอันดับแรกนี้ก่อนละกันค่ะนี่จะเล่าให้ฟังสำหรับคนที่ยังไม่ได้ทราบที่มาที่ไปของการทำการตลาดแบบทั่วไปนะคะซึ่งโดยปกติแล้วนี่ขอพูดถึงเรื่องนี้ละกันค่ะที่เรียกว่า Supply Chain หรือว่าวงจรของการกระจายสินค้าออกสู่ท้องตลาดการตลาดปกตินะคะถ้าเกิดว่าสินค้าชิ้นนี้นะคะรวมเป็น 100% เต็มนะคะเราจะแบ่งแบบนี้ค่ะก็คือ 30% ก้อนแรกนะคะรวมผู้ผลิตรวมเพาะปลูกรวมอะไรแล้วแล้วกันเนาะอันเนี้ยคือ 30% ซึ่งกว่าจะส่งผ่านตรงกลางนะคะ หรือว่าพ่อค้าคนกลาง เป็นค้าส่งค้าปลีกบวกค่า marketing ต่างๆ การตลาดต่างๆ จ้างพรีเซนเตอร์เรียบร้อยแล้วนะ ตรงเนี้ย 70% ซึ่งกว่าจะส่งไปถึงผู้บริโภคมันก็จะ 100% เต็มพอดี หมายความว่าที่ผ่านมาแทนที่เราจะได้ซื้อสินค้าในราคาแค่ 30% เรากลับต้องเป็นคนจ่ายค่าอะไรมากมายก้อนกลมๆตรงนี้แล้วเราก็ใช้มันใน 100% เต็ม คำถามที่เกิดขึ้นนะคะก็คือทำไมถึงต้องมี 70% ทำไมถึงต้องผ่านอะไรเยอะแยะมากมายแล้วถ้าวันนี้มันมีระบบสักระบบที่สามารถโยกผลประโยชน์ตรงกลาง 70% ให้กับคนที่เป็นคนซื้อเลยจะยอดเยี่ยมแค่ไหน นี่แหละค่ะคือที่มาของ Network Marketing แทนที่เราจะไปผ่านจ่ายให้พรีเซนเตอร์คนนู้นคนนี้ไปวางบนชั้นนู้นชั้นนี้ดีกว่าไหมที่คนที่เป็นคนซื้อจะได้ 70% ก้อนนี้แล้วช่วยกันทำการตลาด
หรือปกติแล้วนะครับเราเนี่ยเวลาซื้อของเราเดินเข้าไปซื้อของผ่านที่ไหนกันบ้าง อย่างเช่นโชห่วยแถวบ้านเราแมคโครโลตัสบิ๊กซีเดอะมอลล์เซ็นทรัลแฟมิลี่มาร์ทต่างๆนะครับร้านค้าแบบนี้นะครับหรือห้างสรรพสินค้าแบบนี้ถามว่าเราเคยได้เงินคืนไหมครับ
ต่าง ก็มีแบบเป็น point เป็นอะไรตอบกลับมามีสแตมป์มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะเป็น point แลกซื้อ โอเคอาจจะได้รู้สึกว่าได้ซื้อของถูกมากขึ้นนิดหน่อยนะครับจะดีกว่านี้ไหมนะครับแค่เราทำการเปลี่ยนที่ซื้อที่กินที่ใช้และสามารถสร้างรายได้ให้ดูแลตัวเราและครอบครัวของเราได้ครับ
ใช่ใช่ คือพูดง่ายๆว่าทุกอย่างที่เราซื้อในชีวิตประจำวันเรามีเอี่ยวกับรายได้และผลตอบแทนนั้นด้วยนั่นเองใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับและที่สำคัญนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยชวนเพื่อนๆของเรามาเปลี่ยนที่ซื้อที่กินที่ใช้เราก็จะสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้นได้อีกครับ สำหรับสินค้าของบริษัท INDEEM นะครับเรามีคอนเซปต์อย่างนี้ครับว่าเราจะใช้นวัตกรรมของไทยและนวัตกรรมของต่างประเทศเข้ามารวบรวมกันเป็นสินค้า1ชิ้นครับสินค้าของเรานะครับก็จะใช้นวัตกรรมของคนไทยนี่เองอย่างเช่นตัวมูสล้างหน้าตัว night cream หรือ
อืม
day cream ของเราเนี่ยก็จะมีสารสกัดหนึ่งครับที่สกัดมาจากข้าวหอมนะครับของจังหวัดหนึ่งนะทางจังหวัดทางแม่ฮ่องสอนของเรานั่นเองข้าวชนิดนี้เนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษยังไงบ้างนะครับข้าวชนิดนี้เนี่ยก็จะเป็นข้าวที่ใน1รวงเนี่ยมี3สีด้วยกันเราก็นำไปวิจัยครับออกมาแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าข้าวชนิดนี้เนี่ยมีสาร
อืม ค่ะ
gamma oryzanol สูงมากๆเลยเราก็เลยมาทำการต่อยอดการวิจัยออกมาแล้วก็ผลิตออกมาเป็นสารสกัดเมื่อเป็นสารสกัดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เอาเข้ามาในโรงงานเพื่อจะทำการผลิตออกมาเป็น night cream day cream ของเรานี่เองครับในส่วนของน้ำแร่นะครับโรงงานที่เป็น partner ของเราเนี่ยตอนแรกๆไม่ได้ตั้งใจที่จะตั้งโรงงานขึ้นมาแต่เขาอยากจะไปทำรีสอร์ทเขาซื้อที่ดินแถวเชียงรายอำเภอแม่ลาวเพื่อที่จะทำรีสอร์ทแต่หลังจากนั้นเนี่ยมันจะต้องมีการสำรวจพื้นที่เนาะสำรวจไปมาเนี่ยเราก็ไปพบเจอตาน้ำพุตาหนึ่งนะครับสิ่งที่สังเกตได้เนี่ยก็คือว่าตาน้ำตัวนี้เนี่ยมันไหลออกมามันพุออกมานะครับแล้วไหลผ่านพืชพันธุ์หรือต้นไม้ตรงไหนเนี่ยต้นไม้ต้นนั้นเนี่ยเติบโตแล้วก็เจริญงอกงามมากๆเลย
อืม อืม
อย่างเช่นลำไยเนี่ยเล็กกว่ากำปั้นของผมนิดเดียวเองครับในส่วนของกระหล่ำก็จะผลใหญ่มากกว่าปกติที่เราเห็นตามร้านค้าเนี่ยประมาณเกือบเท่าตัว
โอ้โหก็คือสมบูรณ์มากๆค่ะ
สมบูรณ์มากๆทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าน้ำพุตัวนี้เนี่ยน่าสนใจ มากๆ เราก็ทำการส่งตรวจที่กรมวิทยาศาสตร์ ผลปรากฏออกมาว่าเป็นน้ำพุแร่เย็นครับ
อืม
ที่มีสารแคลเซียมแมกนีเซียมฟอสฟอรัสเนี่ยสูงมาก เทียบเท่ากับน้ำแร่พุเย็นนำเข้าจากฝรั่งเศสยี่ห้อหนึ่ง ตัวน้ำแร่ของเราเนี่ยเรียกได้ว่ามีคุณสมบัติใกล้เคียงกับน้ำแร่ชนิดนี้เลย เราก็เลยทำการต่อยอดครับว่าตอนแรกๆเนี่ยเขาก็ไปบรรจุขวดขายเนาะเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทางเจ้าของโรงงานนะครับก็มีลูกชายคนหนึ่งซึ่งลูกชายคนนี้เนี่ยทำงานเป็นนักวิทยาศาสตร์อยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสครับนักวิทยาศาสตร์ทางด้านการผลิตสกินแคร์โดยเฉพาะเลย เราจะรู้จักแบรนด์นี้ดีเป็นแบรนด์ที่ราคาหลักหมื่นแน่ๆ
อืม อ
นะครับ
ืม
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยชวนให้ลูกชายกลับมาทำโรงงานสกินแคร์ของเรานั่นเอง สิ่งที่เราได้เปรียบก็คือว่าวันนี้เนี่ยทางลูกชายของเขานะครับก็มี connection เก่าของเขาในที่ทำงานเก่าของเขา ในการที่ซื้อสารสกัดจากต่างประเทศเข้ามาในราคาที่ถูกมากๆเลยครับ สารสกัดนั้นเนี่ยถ้าเกิดเอานำมาขายในเมืองไทยเนี่ยก็หลักหมื่นกันเลยทีเดียว ของเรานั้นน่ะนำเข้ามาแล้วผลิตออกมาเนี่ยนะครับขายในราคาแค่หลักพันต้นๆแค่นั้นเองครับเราก็จะมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเส้นผมนะครับเป็นชุดแชมพูแล้วก็โทนิกฉีดผมครับ
อื ม
ชุดนี้เนี่ยน่าใช้มากๆเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราได้สารสกัดที่ดีมาเยอะแยะมากมายนะครับ อย่างเช่นโสม เราไม่ได้มาโสมแค่ประเทศเดียว เรามาทั้งโสมไทย โสมเกาหลี โสมรัสเซีย โสมจีนครับ ที่สำคัญเรามีกระเมง คนอาจจะงงว่ากระเมงคืออะไรเนาะ
กระเมง กระเมงคืออะไรคะ
กระเมงจริงๆแล้วเนี่ยมีคุณสมบัติช่วยในเรื่องของการเกิดใหม่ของเส้นผมนะครับ
อื ม
มีผลวิจัยมีงานวิจัยรองรับเยอะแยะมากมายนะครับที่เกี่ยวกับว่ากระเมงเป็นสารสกัดจากธรรมชาติที่ให้ผลได้เหมือนกับไมนอกซิดิลไมนอกซิดิลคือเป็นยารักษาสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องเส้นผม หัวล้านผมร่วงอะไรอย่างเงี้ยนะครับสามารถที่จะช่วยเหลือตรงนี้ได้ และที่สำคัญนะครับเราก็มีผลิตภัณฑ์อื่นๆในไลน์ของอาหารเสริม อีกเยอะแยะมากมายครับที่อยากจะให้ทุกๆท่านเนี่ยได้ลองศึกษากันดูนะครับเราสามารถไปศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของบริษัท INDEEM ได้ทางเพจ INDEEMTHAILAND ครับและข้อมูลอื่นๆที่ผู้นำของท่านแจ้งไป